สวัสดีจ้าพี่น้องช่องราตรีกินแซ่บจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดวุ้นแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นวุ้นกะทิดอกอัญชันจ้า อันนี้น้ำดอกอัญชัน ต้มกรองเรียบร้อยแล้ว เอานี่ตวงหนึ่งกระป๋องเด้อจ้าน้ำหนึ่งกระป๋อง กะทินี่ก็หนึ่งกระป๋อง เฮาสิบ่เฮ็ดเป็นสองชั้นเด้อจ้าเฮาบ่แยกชั้นเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆเลย บัดทีนี้ อันนี้หนึ่งกระป๋อง อันนี้หนึ่งกระป๋องรวมแล้วเป็นสองกระป๋องแม่นบ่จ้า เพราะฉะนั้น วุ้นน่ะข้อยสิเอาช้อนชาตวงก็สิเป็นสองช้อนชา เดี๋ยวสิเอาวุ้นลงในหม้อนี้เด้อจ้า อันนี้คือผงวุ้นเด้อจ้านี่ข้อยเทใส่กระป๋องไว้ซื่อ สิตักเอาสองช้อนชา หนึ่ง สอง บัดนี้เฮา เฮาสิทิ้งไว้สิบห้านาทีเด้อพี่น้องเฮาจั่งมาทำการกวน ให้วุ้นมันเซ็ตโตซะก่อนแหมจ้ะ ทิ้งไว้ บัดนี้น้ำตาลข้อยสิใส่น้ำตาลสองอย่างจ้ะ น้ำตาลไอ้ ก้อนนี่หน่อยหนึ่งมันสิได้หอมหวานละมุนละไมเด้อจ้ะแล้วก็น้ำตาลทราย สองอย่างผสมกันอันนี้แม่จ้าแนวตวงนี่แหม เลข เลขแปดสิบนี่แปดสิบ มล นี่ส่วนมากข้อยสิใส่อันนี้ตวง ถ้วยเคิงนะจ้ะนี่ถ้วยถ้วย เคิงเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ หนึ่ง แค่นี้จ้ะ ใส่ไป เตรียมไว้มันจะง่ายพี่น้องเตรียมไว้ เกลือให้ระวังเด้อเกลือเม็ดน้อยมันสิเค็มเค็มเด้อพี่น้องกะกะกะเอาเด้อความหวานกับความเค็ม ซ้ำนี่ก่อนนี่ซ้ำนี่ก่อน ผู้ใดมักหวานก็ค่อยเติมเอาที่หลังเด้อจ้ะเด้อ ทิ้งไว้สิบห้านาทีเนาะจ้าเดี๋ยวจังมาทำการกวน บัดที่นี่สิบห้านาทีผ่านไปแล้วเนาะจ้าเฮาสิมาอุ่นกะทิซื่อๆ เฮาบ่ให้มันแตกมันเด้จ้า แค่ต้องการให้ที่แบบเป็นก้อนๆนี่ละลายซื่อๆแหมจ้า พอละลายแล้วก็ปิดไฟเด้อจ้าเด้อ แค่นี้ก็พอจ้ะละลาย พอ เฮาก็สิเริ่มกวน น้ำอัญชันเฮากับวุ้นเฮาเนาะจ้ะ เปิดไฟร้อนเด้อจ้าเด้อ กวนไปเรื่อยๆให้มันเดือดถ้ามันบ่เดือด มันสิบ่จับโตแข็งเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยๆกวนไปเดี๋ยวมันก็เดือดแป๊บเดียวมันก็เดือดจ้า สีงามเนาะจ้า กวนไปเรื่อยๆพี่น้องแป๊บเดียวมันก็เดือด พอมันเดือดแล้วเราก็จังมาใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลพอน้ำตาลละลายแล้วเราจังมาใส่กะทิ เห็นบ่ใกล้ใกล้สิเดือดแล้วเห็นบ่ แป๊บเดียวเองเห็นบ่ อืม เดี๋ยวขอกวนอีกแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ กาว่าวุ้นละลายดีแล้วล่ะจ้าถ้ามันเดือดมันก็โอเคแล้ว บัดทีนี้ผ่อนไฟลงจักหน่อยช่วงเราเติมน้ำตาลนี่ผ่อนไฟลงซะก่อน เอาน้ำตาลมาใส่บัดนี้ เทน้ำตาลลงใส่แล้วเด้อพี่น้อง กวนไปให้น้ำตาลละลายจ้า เอาไฟขึ้นอีกจักหน่อย พอน้ำตาลละลายดีแล้ว ละลายดีแล้วไป เอากะทิมาลงบัดนี้จ้ะ เฮ็ดเองจับเองจับกล้องเองก็ยากจักหน่อยพี่น้อง ลูกสาวข่อยก็บ่มาซอยจับให้ อ่ะเทลง คนให้เข้ากัน เฮาบ่ให้เดือดเด้อจ้าเพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้กะทิมันแตกมันนะ เพราะว่าถ้ามันแตกมันแล้วมันมันเนื้อมันบ่เนียนนะพี่น้อง เนื้อมันบ่เนียน คันเฮ็ดแยกชั้นคือสิงามเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดแบบง่ายที่สุดน่ะนะ ให้หมู่เจ้าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเก่งแล้วเฮามาเฮ็ดแบบแยกชั้นเบิ่ง อันหนึ่งก็สิเป็นสีขาวกะทิ อันหนึ่งก็สิเป็นสีดอกอัญชัน เป็นสองสีคือสิงามอะนะ ไปลองลองซิมเบิ่ง อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง พอดีพอดีเลย ขอเติมเกลืออีกหน่อยนึง ซิมเอาเด้อจ้า มักหวานหน่อยหวานหลาย เข้มหน่อยเข้มหลาย ซิมเอา เดี๋ยวเฮาสิเทแล้วเด้อจ้าบัดนี้เฮาสิเทแล้ว นี่ถาดข่อยจ้า ข่อยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง เทบัดทีนี้จ้าเท เห็นบอนมีฟองอากาศ เอาช้อน เอาช้อนเคี่ยออก เคี่ยมาข้างๆแล้วก็ตักออกเด้อจ้ะเด้อ เคี่ยมาข้างๆแล้วก็ตักออก หน้ามันสิได้งามๆ เดี๋ยวขออนุญาตเคี่ยแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วแล้วจ้าพี่น้อง รอให้มันเย็น พอมันเย็นลงเฮาเอามือแตะๆมันเป็นแข็งโตแล้วเฮาเอาไปเข้าตู้เย็นไว้เด้อจ้า เอาไปเข้าตู้เย็นไว้บัดทีนี้เฮาจังมากินให้มันเย็นๆข้ามคืนซะก่อน แล้วเฮาจังมาจัดการตัดแล้วก็กินซิมเบิ่งเนาะจ้าหมู่เจ้าว่ามันง่ายบ่ง่ายคักเนาะ สีมันก็สิบ่เข้มเพราะว่ากะทิกับดอกอัญชันผสมกันสีก็บ่เข้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้หมู่เจ้าเฮ็ด ชินมือชำนาญมือก่อนเฮามาเฮ็ดแยกชั้น ชั้นกะทิกับชั้นดอกอัญชันเป็นสองชั้น เนาะ ผู้ใดต้องการเบิ่งสองชั้นขอมาเด้อจ้ะเด้อ ผ่านไปคืนหนึ่งพี่น้อง แช่ตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ บัดนี้เฮาสิมาตัดวุ้นกันเนาะเดี๋ยวสิคว่ำหน้าวุ้นใส่ถาดก่อนเด้อจ้ะ อันนี้เป็นแนวอัน ตัดวุ้นมีสองอย่างหมู่ซื้อมาฝากจากเมืองไทยจ้ะ เอามีดอัน เลาะข้างๆจักหน่อยแม่จ้าให้มันออกมาได้ง่ายๆข้างๆบ่งามก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาสิเอาแนวตัดวุ้น ตัดให้เป็นทรงงามๆอยู่จ้า ก็สิคว่ำ เดี๋ยวขออนุญาตความแป๊บนึงได้จ้ะเด้อเพราะว่ามือข่อยจับกล้องข้างนึงนะ เป็นไดพี่น้อง สีมันก็งามดีได้หลายจ้ะเนาะจ้ะเนาะ ไข่แน่อยู่ดอกสีมันก็ได้บ่เข้มข้นก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะเดี๋ยวเฮาก็มา เฮ็ดให้มันเป็นทรงงามๆนะจ้ะ ตัดเอางามๆจังซี่นะแล้วก็มาจัดจานแล้วก็ ไปนั่งกินนำกันเนาะจ้า เป็นจั่งใดจ้างามบ่ ให้เบิ่งรอบๆพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องซิมเบิ่งแล้ว ลองเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะเด้อผู้ใดบ่มีดอกอัญชันบ่ต้องใส่ดอกอัญชันจ้ะใส่น้ำเปล่า หรือน้ำบักพร้าวแทน เดี๋ยวเราไปซิมกันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามากินวุ้นนำกันเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายกินแซ่บแซ่บแซ่บ อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บพอดีพอดีจ้ะหวานหอมแซ่บพอดี เฮ็ดง่ายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดง่ายพากันลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อืม แซ่บ บ่มีดอกอัญชันบ่ต้องใส่ ใส่น้ำเปล่า อืม มันง่ายอีหลีพี่น้องง่ายผู้ใดมีคำถามหยังก็ถามมาเด้อจ้ะ ถ้าเบิ่งวิดีโอแล้วงงจังซี่แหมจ้ะ ลางเทื่อข้อยเว้าภาษาอีสานหมู่เจ้าอาจสิบ่เข้าใจเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ตอนนึง รสชาติมันพอดีพอดีพี่น้อง แต่ว่าหวานกับเค็มหมู่เจ้าก็ปรุงเอาตามใจเด้อ แต่ว่าข่อยมักรสของข่อยพี่น้องข่อยมักรสนี้ ลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ลองเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินเด้อ จะเฮ็ดขายก็เฮ็ดขาย อยากเฮ็ดแจกหมู่ก็เฮ็ดแจกหมู่รับรองว่าเขาติดใจซุคนจ้ะ หมู่ข่อยติดใจซุคนซุคน อย่าเว้าแฮงเดี๋ยวเขาสิขอ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า